วันนี้มาดูกันนะคะว่าเราจะได้เมนูอะไรมา อันนี้เป็นมื้อรวบนะคะ มื้อรวบทั้งเช้า เที่ยง รวบทีเดียวเลย วันนี้จะได้เป็นเมนูที่จะว่าไม่ค่อยมีโอกาสกินก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าด้วยส่วนตัวแบบไม่ได้ชอบเมนูนี้มากเลยแบบต้องหากินบ่อยๆ อย่างเงี้ย ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็นานๆ ทีนะคะ จะได้เข้าร้านทีหนึ่ง ส่วนมากจะหนักไปทางเมนูข้าวค่ะ อันนี้นะคะ เป็นร้านประจำอีกเช่นเคยนะคะ ที่แบบออเดอร์ทีไรก็ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ขนาดที่แบบว่าใช้ถ้วยปกติไม่ได้ต้องใช้ชามเลยค่ะ ดูออกไหมคะว่าเป็นอะไร นี่ มีหมูนะคะ หมูสไลด์ แล้วก็คะน้า เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่ง เดี๋ยวคิดว่าทุกคนเดาออกแน่นอนนะคะว่า มื้อนี้เป็นเมนูอะไร นี่ นี่ เป็นราดหน้าหมี่กรอบนั่นเองนะคะ ราดหน้าหมี่กรอบ ราดหน้าหมูหมี่กรอบนะคะ ส่วนตัวก็นานๆ ทีทานทีนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะหนักไปทางเมนูข้าว เป็นคนที่ชอบทานข้าวค่ะ กับเมนูเส้นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ทานได้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ ปรุงรสกัน ก็เครื่องปรุงปกติค่ะ ปกติที่ทางร้านอาหารตามสั่งเขาให้มา ก็จะมีเป็นพริก น้ำตาล ตอง สำหรับใครที่จะปรุงหรือไม่ปรุงก็เอา แล้วแต่ความชอบของเราแล้วกันเนาะ ถ้าเราชอบปรุงก็โอเคปรุงไป แต่ถ้าไม่ชอบปรุงก็ได้ ไม่มีใครว่านะคะ แล้วแต่คนทานว่าจะชอบรสชาติประมาณไหน